The lanes are swapped.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน channel JAN JAO นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นเวลา ที่ผมรอมานาน แสนนาน ก็ได้ทดสอบนะครับ ได้ทดสอบLL นะครับ
Minions have spawned.
Wild Rift นะครับ LL Wild Rift ของ mobile นะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปเล่นพร้อมกันเลยนะผมก็เพิ่งมาเข้ามาเกมครั้งแรกนะครับ เข้าใจแล้ว โอเค คือผมเข้าใจที่ผม ได้เรียนรู้มานะครับ ก็คือ
Our courage must never waver.
มันต้องมาซื้อของที่บ้านนะครับ ก็จะมีหวาดอ่ะประมาณนี้ เพื่อนผมก็ไปละ
Blood. Enemy slain.
ตอนนี้เขาเรียกกาเลนใช่ไหม
Come forth.
ป้าไปหนึ่ง ก็มาดีครับ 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 แตกไปดิ มันมีปักหวาดแล้วปักหวาดเราต้องปัก นะครับ ปักหวาดนะครับ cooldown ก็61วิ คือเลนล่างไม่มีป่ะ คือเลนล่างไม่มีคนไป เดี๋ยวเราจะไปกันเองนะครับ
Law or by sword.
ผมว่าผมต้องปรับสัก60เฟรมปรับในเกมไม่ได้มั้งผมว่า พลังชีวิต
Demacia marches as one.
Bottom turret is under attack.
ล่างโดน เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เล่นการเล่น มือใหม่เลยผมนะ ผมไม่เคยเล่น ของคอมแบบจริงจังนะครับ ก็เคยเข้าไปเล่นอยู่ เล่นแบบมั่วๆ
We fight.
มันทำอะไรได้ตีไป ตีไป ตีไป คือ LL มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องไปเจอพวกบอทพวกอะไรนะครับ เจอกับแชมเปี้ยนแบบคน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจานใจเย็นใจเย็น พูดไม่พอเลย เป็น skill 3นะครับ อันนี้คืออะไร เอาไว้ใช้ใส่ศัตรูนะ
We fight for those who cannot.
skill 3หมุนนะ ทำ damage ได้ดีมาก ผมว่าผมสู้ไม่ได้ปะ skill 4มาแล้ว skill 4เรียกพลังเพื่อเป็นชีพ
Demacia marches as one.
อะไรวะ
Killing spree.
เดี๋ยว ต้องมาศึกษา ของพลังศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงได้รับ 50% ของความเสียหายนี้ด้วย เรียกพลังแห่ง เดเมเชียลเพื่อปิดชีพแชมเปี้ยนสร้างความเสียหายจริงเท่ากับ 150 หน่วยบวก 20% ของพลังชีวิตที่เสียไป ศัตรูที่อยู่ใกล้ได้รับไป 50% อ๋อ แก๊งมันเนี่ย แก๊งมันเนี่ย ปักหวาดนะครับ มีหวาด มีหวาด หวาดแล้วก็ปัก มา 60 วิปัก 61 วิปักได้ทีหนึ่งนะครับ รอ cooldown อันนี้เหมือนคนเล่นไม่เป็นนะ เล่นไม่เป็นปะเนี่ย เอาสิครับ เอาสิครับ ผมมี flick นะ แตกไปดิ
Slain an enemy. You have been slain.
แตกไปดิ <laughs> ผมเนี่ยแตกไปดิ ตอนนี้มี
Killing spree.
ทองอยู่เท่าไหร่วะ800ซื้อไปแล้ว ป้องกันนะ อันนี้ ฟื้นคืนชีพหลังตาย คือเราเล่นแรกๆนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจเราเอาที่แนะนำก็พอ <laughs> เราค่อยไปศึกษาทีหลัง แล้วออกไปตามเขานั่นแหละ เลเวล 6
Killing spree. Rampage.
ปั่นไป เมื่อกี้หิว เมื่อกี้หิว
This champion.
เมื่อกี้หิว เพื่อนเพื่อน เพื่อนไม่มาช่วยวะ อีหยังวะ <laughs> อีหยังวะ อีหยังวะ หืม หืม
The dragon has spawned.
ปักวอร์ด ไว้ เพื่อนเพื่อน
On my way.
ทำไมเธอเฮ็ดจังซี่ฮะ เพื่อนทำไมเธอเฮ็ดจังซี่ <laughs> มาช่วยผมหน่อยครับเพื่อน ทำไมเธอถึงเฮ็ดจังซี่ อันตีไป โอ้โห เจ็บว่ะ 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 กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน รอ cooldown 4 วิ
Unstoppable.
ไม่เป็นหยัง ไม่เป็นหยัง อ๋อ ไม่เป็นไร <laughs> ตีไป กลับครับ กลับ เดี๋ยวไปซื้อของเพิ่มก่อน ตอนนี้ก็จะเพิ่มพลังชีวิต 350 แล้วก็พลังโจมตี มี cooldown อีก 20% ก็ถือว่าโอเคเลยครับ 900 ซื้อไปแล้วก็รองเท้าวิ่งนะครับ ความเร็วโจมตีด้วย
Attack this champion. Middle turret is under attack.
เรามี
Rampage.
นี่คือรองเท้าเราพลังเคลื่อนที่ 15% นะครับ แล้วก็จะมีตัวพลังชีวิต พลังโจมตี 30% แล้ว ก็ 20 cooldown นะครับ การสร้างความเสี่ยงกายภาพแก่แชมเปี้ยนลดเกราะของศัตรูลง 4% เป็นเวลา 6 วิ ประมาณนี้นะครับ สำหรับไอเทมตัวเมื่อกี้ เราจะเอามันใหม่นะครับ
Attack this champion.
มันดูแชมเปี้ยนยังไง อ๋อ ตัวนี้ 3,700 เท่ากันวะ เท่ากันแสดงว่า มันก็ใส่กันได้ <laughs> กอดรักโชคดี กอดรักโชคดีเลย ตัวแท้งมันเจอกันมันก็ประมาณนี้แหละ อีหยังวะ ฮะ อีหยังวะ เรามีฟิก อ่ะ ตัวนี้คืออะไร
Unstoppable.
แชมเปี้ยนศัตรู damage จริง 200 หน่วย โจมตีเข้าด้วย น่าจะเป็นแบบเหมือน execute ใน
Attack the dragon.
RV นะฮะ
Protect our
มันเวล8แล้ว เราสู้ไม่ไหวหรอก เท่าไหร่ละ 3,300 เฮ้ย เราตังค์เยอะกว่าปะ กลัวที่ไหนครับ
Has slain the dragon.
กลัวที่ไหน หืม skill ใส่ ใส่ โอ้ไม่ไหวว่ะไม่ไหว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 เพื่อนใจเย็นใจเย็น อันนี้มันจะไม่มี roam นะครับสำหรับ LOL ผมว่านะ มันน่าจะยืนคู่กับ carry นะ
Attack this champion.
มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ฟิกเนี่ยฟิกเนี่ยเป็นไงเป็นไง พี่ RV มันมาก่อนนะน้องกลัวที่ไหน หืม
Top turret is under
พี่จะคอนนะครับคอนทุกเกือบ season นะครับ <laughs> แต่เกมนี้ไม่รู้นะ เกมนี้เราก็ ศึกษาไป พลังโจมตี ไปพลังโจมตี 20% 20% ป่ะแล้วก็ จำไม่ได้เมื่อกี้
Retreat.
ถอยถอย เวลาเรากดดูเพื่อนยังไงวะ ตั้งค่าอย่างนี้นะไม่ได้วะ ผมต้องเปิดเป็น60เฟรมนะมือถือผมเปิดได้อยู่ มันตีอะไรวะไอตัวนี้ มันใช่ตัวคนปะเนี่ยมันเหมือนรูปคนเลยบอร์ดเหรอ
Killing spree.
อ๋อโดด
Godlike.
กอสไลท์
Shut down.
ทีโรโดชัดดาว จ้าเอ๋มา โอ้ทำไมมันเจ็บจังวะ ไม่ไหวไม่ไหว ดูเลือดก่อน มันเป็นตัวไหนวะ น่าจะตัวที่3นะถ้าผม เดานะ 5,100ก็ไม่ค่อยเล่น LOL ด้วยไม่รู้เรื่องเลย มั่วไปเลย จังหวะนี้เข้ามาป้อมแหละครับ ป้อมตีแรงนะผมบอกเลยป้อมตีแรงนะฮะเพื่อน เอาตีเอาตีเอาตีหมอเอาตีหมอ <laughs> อีสานก็มา พอดีพี่อินโทษทีนะครับน้องๆ <laughs> พอดีพี่อินไปไหน
Enemy turret destroyed.
เพิ่มอันตีไปอันตีน่าจะแรงอยู่ ผมต้องตีป้อมว่ะ เกมมันชนะด้วยป้อมนะ โอ้ตีแรงมากว่ะ ปั่นได้ไหมเนี่ย ปั่นไม่ลดเลย
Unstoppable.
ตีไป
Turret is under attack.
ตีป้อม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  ออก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  เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ขอไปซื้อของกัน เกมแรกแม่งก็มันละ 4-1-2 นะครับ 4-1-2 อะสกอร์เป็นไง พลังโจมตี 50 ลด cooldown 10% เพิ่มความเร็วในการโจมตี เพิ่มความเร็วในการโจมตี 1,800 เอ้ยเมื่อกี้เดินออก ต้องซื้อกันแป๊บนึง 1,800 ไปเลย เคลื่อนที่เร็วเหรอเคลื่อนที่เร็วไป เล่น Wi-Fi แม่งเน็ตแม่งก็กากใช่ไหม 33-3 นะครับ ดูดิ 140 คือผมฆ่าไป4ตัวก็ไอตัวเดียวนั่นแหละที่มันโดนผมนะ มันไม่กลับครับ มันไม่กลับมันก็ต้องโดน มันก็ต้องโดน มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ฟิกออก ความเร็ว วิ่ง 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 เจ็บ เจ็บ เจ็บมาก ผมนี่เจ็บมากเลย ปักวอร์ดไปก่อน มันน่าจะฟิกมา เลนกลางผมไปแม่งอย่างไกลอ่ะ อีก20วิ เจอกันไหม20วิ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอปั่นไปก่อน ตีไป โอ้ ไม่แตก ผมจะแตกไง9วิ ถ้าไม่กลับบ้านคือแตกนะ แต่ป้อมมันตีมอน มินเนี่ยน มันตีมินเนี่ยนแรงมากเลย เพิ่มเกาะมั้ย ตัวนี้ไหม <laughs> ไม่ต้องศึกษาแล้วครับ skill สกง skill ไม่ต้องศึกษา แตกไปดี พี่อโนหนึ่งนะครับ โนหนึ่ง <laughs> โอ้ ไม่ไหวว่ะ ต่อไปก่อน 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 มีวิ่งเร็ว มีวิ่งเร็ว เหมือนสปรินต์นะครับ ไอตัวนี้ เอากลางช่วยไหม เอาไหม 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 เอาไหมเนี่ย แก๊งเพื่อนอ่ะ ของจริงอ่ะ มากวาดไปเนี่ยไหม จบกลางไหม จบกลางไหมเนี่ยเพื่อน เพื่อน เพื่อน ผมแทงแล้วเพื่อน แตกปะเนี่ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนกลางเพื่อน โดนเต็มๆเลย บนเยอะว่ะ ผมว่าจบได้ มันไม่สนใจอ่ะ มันไม่สนใจป้อมเลย อ๋อ ก็เข้ามาเถอะ เข้ามาเถอะ เออ ตีป้อมเลย โอ้ โอ้โห เจ็บ เจ็บ เจ็บหนักเลย พื้นที่ไม่เพียงพอ what the fuck พื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ ถ้าไม่จบเร็วกว่านี้ จบแล้ว จบไป จบไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิป LL อีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คือพื้นที่ผมมันเต็มแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ก่อน บ๊ายบายครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ